สวัสดีนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะคะ การบำรุงผิวก่อนนอนกันนะคะ เดี๋ยวเรามีวิธีดูแลผิวแบบง่ายๆกันนะคะ ก็สวัสดีสมาชิกทางบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่า เราก็จะเริ่มจากเซรั่มก่อนเลยนะคะ จะเป็นน้ำใสๆตัวนี้นะคะ จะเป็น Hyaluronic Acid นะคะ สูตรเฉพาะของอทิตาคลินิกเลยนะคะ เริ่มทาเลยนะคะ เพราะว่าเริ่มมีสมาชิกมาแล้วนะคะ นี่ตามด้วยเซรั่มขวดสีเขียวๆตัวนี้นะคะ เป็นตัวขายดีมากนะคะ ตัวนี้ทุกตัวที่เราแนะนำนะคะ ก็ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ มีเป็นเซต ห้า ตัวลดราคาพิเศษเหลือเพียง สองพัน บาท นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยนะคะ คุณสุโยโย่สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นให้ผิวค่ะ สร้างคอลลาเจนเยอะขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ใช้แค่หยดเล็กๆพอนะคะ คุณทัศพรนะคะ ขอบคุณนะคะ บอกว่าจะนอนก็ยังสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาทำสวยก่อนนอนกันนะคะ มาดูเคล็ดลับความสวยของสาววัย สี่สิบ กันนะคะ อ่า ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ช่วยเรื่องลดเลือนริ้วรอยค่ะ กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็รักษาพวก นี่นะคะ คอก็จะมีริ้วเล็กๆใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยเรื่องริ้วเล็กๆบริเวณคอค่ะ แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆที่บริเวณผิว ผิวที่หยาบกร้าน เขาเรียกว่าผิวกร้าน ผิว รูขุมขนกว้างๆนะคะ ใครบางคนที่มีปัญหาผิวมันก็ช่วยได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงสูตรเข้มข้นช่วยลดฝ้าด้วยนะคะ Intensive Nourishing Cream อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของอทิตาคลินิกเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรของ แพทย์ผิวหนังนะคะ ที่รับรองว่าสำหรับผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ แล้วก็ ผ่านอย.นะคะ ราคาพิเศษเหลือ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่เนื้อครีมจะเป็นสีขาวค่ะ อ่า เราก็ทาทั่วใบหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อนะคะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Hyaluronic Acid นะคะ สูตรเฉพาะของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะทำให้หน้านุ่มชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอยค่ะ นี่นะคะ เซรั่มจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ก็ทาหน้าแล้วก็รอบดวงตาได้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องลดริ้วรอยเล็กๆ แล้วก็ผิวขาวใสค่ะ หลักๆ แล้วก็ทำให้เราสวยขาวใสแล้วก็แก่ช้านะคะ ตัวละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สวยหลักร้อยก็มาบอกแล้วนะคะ วันนี้เราสวยกันหลักร้อย คุณภัทรวดีเนาะ คุณแป้งนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่องการบำรุงผิว อย่าลืมทาคอแล้วก็อก อย่าลืมทาคอแล้วก็อกนะคะ เห็นไหมคะ ทุกสเต็ปของเราจะต้องลงไปที่คอแล้วอกนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ เป็น Aqua Gel ค่ะ จะช่วยในเรื่องของการลดรอยแดง ลดรอยแดงได้ด้วย รอยแผลเป็นสิวนะคะ ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วยค่ะ สรุปว่าเราอยากสวยนะคะ เราก็ทำทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ฉีดหน้าทำเครื่อง ยันเซรั่ม ยันทาครีม เห็นไหมคะว่า คนไข้ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าคนไข้ทำเยอะ มีคนทำเยอะเป็นเพื่อนค่ะ มีหมอนั่นเองนะคะ หมอก็รักสวยรักงามเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เราต้องอย่าลืมทาคอแล้วก็อกนะคะ ทาคอแล้วก็อกนะคะ คนไข้สำคัญนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันที่ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตทำผมใหม่นิดนึงนะคะ อ่า ยางหล่น อ่า เดี๋ยวเราก็เก็บผมแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูแลกันเรื่องของทำเครื่องต่อนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้หน้าเราเริ่ม นี่ยังไม่ได้ทำอะไรหน้าก็เงาแล้วเห็นไหมคะ หลังจากทาเซรั่มไป ทาครีมบำรุงไป หน้าเราก็จะเงาแล้วก็ฉ่ำวาวขึ้นเหมือนสาวเกาหลีเห็นไหมคะ นี่นะคะ สำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ก็หมอนุ่นเองนะคะ แพทย์หญิงอาทิตยามิ่งศิรินะคะ ก็ อยู่ประจำที่อทิตาคลินิกนะคะ ใครที่เริ่มดูรีวิวของอทิตาคลินิกก็จะเจอหมอนะคะ ก็ ไปดูรีวิวเก่าๆอาจจะนึกว่าคนละคนนะคะ ว่าใช่หมอหรือเปล่านะคะ ก็ยิ่งแก่ยิ่งหน้าเด็กลงนะคะ นี่คนไข้ถามว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เราก็เริ่มจากทาเซรั่มบำรุงทุกวันนะคะ แล้วเราก็มีใช้เครื่อง ทีนี้ก็จะมาแนะนำค่ะ เครื่องตัวนี้เลยนะคะ ตัว mini HIFU ของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของการดูแลนะคะ ดูแลผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเด็ก และที่สำคัญเนี่ยยกกระชับด้วยนะคะ ราคาพิเศษนะคะ คนไข้จะได้ฟรีสเปรย์น้ำแร่หนึ่งขวด แล้วก็ได้วิตามินหนึ่งขวดด้วย ในราคาแค่ สามพัน นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนถ้าใครงบจำกัดนะคะ แนะนำเซรั่มก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัว รักษาฝ้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสารสกัดจากลิโคไลท์ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีงบเยอะหน่อยนะคะ เซตห้าตัวนะคะ จะลดราคานะคะ เหลือเพียง นี่นะคะ ได้ห้าตัวเลย เหลือเพียง สองพัน บาทเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ห้าตัวในราคาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อใน inbox ได้เลยนะคะ สองพัน บาทได้ห้าตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าใครงบจำกัด ห้าร้อย บาท เราก็จัดส่งฟรีอยู่แล้วนะคะ ตัวเดียวก็สวยได้นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ หลังจากใช้เสร็จแล้วหน้าก็จะเนียนนุ่มแล้วก็ขาวใสขึ้นนะคะ ตั้งแต่หมอเริ่มใช้เซรั่มนะคะ คนไข้ทักทุกคนเลยนะคะ ว่าหมอหน้าใสขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าดูเด็กลงนะคะ คุณชานมบอกว่า confirm นะคะ ว่าหมอเก่งจริงนะคะ นี่เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ นี่ คนไข้บอกว่า confirm ว่าหมอเก่งจริง มองหน้าปุ๊บก็วิเคราะห์ได้ตรงความต้องการเลยนะคะ บอกแล้วนะคะว่าทำมาเกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็หมอเองก็ สามสิบเก้า แล้วนะคะ ก็อยู่ในงานด้านปรับรูปหน้าความงามนะคะ ก็อยู่ด้านนี้มาโดยตลอดนะคะ ทีนี้เราก็จะมารีวิวเรื่องของเครื่องต่อ พอหลังจากที่เราทาเซรั่มไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้เครื่อง อ่า เครื่องตัวนี้นะคะ ข้อดีก็คือว่ามันจะมีพลังงานของไฮฟูที่หลายๆคนชอบเอามาใช้ทำยกกระชับหน้านะคะ ข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราใช้ต่อเนื่องไปแล้วผิวของเราก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่ามันกระตุ้นคอลลาเจน และไม่พอยังได้โครงหน้าที่ดีขึ้นอีกนะคะ หน้าก็จะขาวใสขึ้น ผิวก็ดีขึ้น เริ่มจากเปิดเครื่องก่อนนะคะ กดปุ่มสีแดงนะคะ คาไว้นะคะ สำหรับใครที่มีเครื่องทำพร้อมกันได้เลยนะคะ เริ่มจากทาครีมก่อน แล้วก็เอาเครื่องลงเลยค่ะ นี่มากระตุ้นให้สมาชิกที่มีเครื่องอยู่เอาเครื่องออกมาใช้ด้วยนะคะ เพราะแฟนคลับเราซื้อกันไปทุกคนเลยนะคะ คนไข้บอกมีเครื่องที่บ้านทุกคนเลยนะคะ นี่นะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกดปุ่มสีแดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอหลังจากที่เรากดปุ่มสีแดงอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีพลังงานของตัวไฮฟูแล้ว วันนี้เราจะให้ใช้เฉพาะด้านเย็นค่ะ เลือกคำว่า cool ก่อนนะคะ เลือกคำว่า cool ก่อนแล้วกด start ค่ะ ปุ่มนี้นะคะ คุณชานมบอกว่าโชคดีมากๆเลยที่เจอหมอนุ่นก่อนที่จะไปทำที่อื่นมาแล้วหน้าพัง เจอกันแน่นอน หล่อเติมได้นะคะ อันนี้คือทำไปแล้วดีขึ้นทุกคนนะคะ สำหรับคนไข้ที่เพิ่งมาเจอหมอครั้งแรกนะคะ ก็จะรู้สึกโชคดีทุกคน เพราะว่าทำไปแล้วเห็นผลทันทีไม่เจ็บ แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมาทำที่นี่ไม่ต้องซ่อม คนไข้ก็จะเสียเงินทำทุกรายการอย่างละรอบเท่านั้นนะคะ พูดง่ายๆว่าพอระยะยาวเนี่ยเรียก long term คนไข้จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยนะคะ อ่ะ เราก็จะมาต่อกันที่เครื่องด้านที่เราเปิดไว้ก็จะเย็นขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใช้สำหรับคนไข้ที่ร้อยไหมกับหมอไปแล้ว ไม่ต้องวนค่ะ ทำแค่นี้พอ เดี๋ยวหน้ามันก็จะค่อยๆกระชับแล้วก็ยกขึ้น แล้ววิตามินตัวยาที่เราทาเข้าไปมันก็จะซึมเข้าผิว สอนวิธีใช้เครื่องแบบง่ายมาก เทคนิคไม่ต้องเยอะ ถ้ายากไม่ต้องเล่นนะคะ คนไข้เราเอาท่าง่ายอย่างเดียว นี่นะคะ เย็นฉ่ำวาวมาก รูขุมขนเราก็จะชับขึ้น นี่นะคะ นี่นะคะ คุณอ้ออโนไทยนะคะ มาเจอหมอที่ปิ่น พรุ่งนี้ พรุ่งนี้หมออยู่ที่สยาม เอ่อ ที่สยามนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกันที่สยาม แล้วก็วันศุกร์เจอกันที่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็ตรงนี้คุณอโนไทยไม่ต้องเสียใจค่ะ ความสวยเราทำกันบ่อย <laughs> ความสวยเราทำกันบ่อยนะคะ เราค่อยๆมาทำ เดี๋ยวเราได้เจอกันอยู่แล้วนะคะ นัดหน้านัดเจอหมอเลยนะคะ สวยเติมได้ค่ะคนไข้ นี่นะคะ เราก็ยกหน้า ยกหน้า เราอยากให้หน้าเรายกไปทางไหน เราดีไซน์ได้ด้วย ด้วยเครื่องตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็มายกตีนกา แล้วเราก็มายกหน้าผากนิดนึงค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ ทำครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่าหน้ามันก็เฟิร์มตึงขึ้น แต่เพื่อนๆอาจจะดูไม่ออกเพราะว่าหน้ามันไม่ค่อยห้อย <laughs> พอหน้ามันไม่ค่อยห้อยมันก็เลยไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง แต่ที่มันหน้าไม่ห้อยเพราะว่าทำตลอด <laughs> เวลามีคนไข้ถามหมอทำอะไรไปบ้าง ทำตลอดเลย คนไข้ตอนนี้ไม่กล้าส่องกระจกเลย ส่องแล้วทำไม่หยุดเลย แต่ทำออกมาแล้วหน้าธรรมชาติก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะคนไข้ แล้วก็ใครที่อยากหน้าหวานๆนะคะ มาฉีด Dolly Eye ได้นะคะ มีราคาพิเศษ Dolly Eye ด้วยนะคะ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมเหนียงนะ แล้วก็ลงมาคอ อ่ะ เพื่อนๆทำตามนะคะ สยามเจอกันอยู่แล้วค่ะ คุณกนกพรนะคะ แล้วก็กรอบหน้า นี่นะคะ เห็นไหมคะ จริงๆมันก็รู้สึกสบายมากเลย หลายๆคนซื้อเครื่องไว้คุ้มค่ามาก คนไข้บอกว่านี่ใช้ตามหมอมาเป็นปี เครื่องยังใช้ดีอยู่เลย เห็นไหมคะ ราคาพิเศษด้วย สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ จะขึ้นราคาทีมงานคนไข้ไม่ให้ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะดูเฟิร์มกระชับแล้วก็ดูใสขึ้น อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำอีกข้างหนึ่งต่อนะคะ ดอลลี่อายก็จะทำให้ตาหวานค่ะ ดูหมอเวลายิ้มนะคะ คุณโอภาสนะคะ ก็จะมีตาแบ๊วๆอะค่ะ เห็นยังใต้ตาติดกับขนตาเลยอะค่ะ แล้วก็ถ้าคนไข้ทำ fox eye ตามันก็จะเฉี่ยวประมาณนี้ ไม่ได้เฉี่ยวเป็นงิ้วนะ แค่ดูยกขึ้น แล้วก็ดูหน้าไม่ตกค่ะ อันนี้คือโปรแกรม Fox Eye ก็ช่วยนะคะ ใครที่อยากมาปรับรูปหน้า จัดโครงหน้า ประคองโครงหน้าไม่ให้โครงหน้าหย่อนคล้อย ยิ่งแก่แล้วหน้ายิ่งเด็กแบบหมอ คนไข้เข้ามาปรึกษาได้นะคะ ตอนนี้หมออายุ สี่สิบ นะคะ คนไข้ไปดูรีวิวเก่าๆหมอได้เลยนะคะ ตอนที่หมออายุน้อยๆ อยู่บน YouTube เต็มเลยนะคะ พิมพ์คำว่าอทิตาคลินิกนะคะ เราก็ทำคอด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าเครื่องก็จะช่วยเรื่องยกกระชับ แล้วก็ผลักวิตามินเข้าผิว สำหรับสมาชิกที่สนใจนะคะ ก็ซื้อเก็บไว้ที่บ้านได้นะคะ ก็จะเหมาะกับช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ทำสวยที่บ้านได้เลยนะคะ คุณมากกี้ถามร้อยไหมนะคะ ไม่บวมค่ะ ไม่บวมนะคะ ร้อยไหมไปไม่บวม คุณนาริศลานะคะ จองไฮฟูมานะคะ ไฮฟูเราจะมีหมอที่ทำโดยเฉพาะเลยนะคะ เครื่องยกนี้เย็นหรือร้อนมีทั้งเย็นทั้งร้อนเลยนะคะ ด้านที่หมอใช้เนี่ยจะเป็นด้านเย็นค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านร้อน มีสองฝั่งนะคะ ด้านนี้เย็นค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านอุ่นนะคะ แต่หมอชอบใช้ด้านเย็นค่ะ หนังตาตกนะคะ ก็มาร้อยไหมดึงหน้ายกได้ หรือจะให้หมอทำตาให้เลยก็ได้ ทำแล้วรู้สึกดีมากนะคะ แล้วก็เซตของเครื่องนะคะ หมอก็จะลดราคาให้เหลือแค่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้น้ำแร่ฟรี ได้วิตามินหน้าใสฟรีด้วยนะคะ ในเซตนะคะ คุณเดือน คุณเดือนมาบอกว่าร้อยไหมไม่บวมค่ะ อันนี้เรา confirm นะคะ ใช่ร้อยไหมที่นี่นะคะ ไม่มีคำว่าบวมกล้าบอกเลย นี่นะ ร้อนเย็นนะคะ ตัวเย็นก็จะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขน แล้วก็จัดกรอบหน้า เพราะว่ามันเป็นตัว mini HIFU มันมีพลังงาน HIFU ด้วยนะคะ มันก็จะยกกระชับ จัดผิวให้ละเอียดเรียบแล้วก็เนียน ใช้ง่ายๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนไข้ที่ซื้อไปส่วนใหญ่ร้อยไหมกับหมอไปแล้วทุกคน ทำแค่นี้พอ เพราะหมอก็ร้อยไหมมาแล้วทั้งหน้าเหมือนกัน แล้วก็เห็นไหมคะว่าโปรแกรม Fox Eye ที่หมอทำไปนะคะ หางตามันก็จะยกขึ้นแต่ไม่แปลก เห็นไหมคะ แล้วก็ Dolly Eye ฉีดไปก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยกหน้าแก้มแก้มส้มนะคะ ก็จะมีประมาณของหมอก็กำลังดีนะ หมอว่าไม่ใหญ่เกินไป ส่วนใครที่มีโหนกแก้มใหญ่หรือว่าแก้มใหญ่อะค่ะ ก็เข้ามาให้หมอลดขนาดของโหนกแก้มได้นะคะ ตัวด้านอุ่นเอาไว้ใช้ทำอะไร อีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านอุ่นนะคะ ก็จะเหมาะกับคนไข้ที่หน้าอ้วนๆนะคะ ใช้เพื่อลดไขมัน แล้วก็ผลักวิตามินเข้าผิวนะคะ ในชั้นลึกขึ้นนะคะ คุณมากกี้อยากผิวเนียนเหมือนหมอก็ใช้เซรั่มเหมือนหมอ เพราะหมอใช้แล้วมันดีขึ้นเลยนะคะ เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เนียนแบบนี้ แต่ตั้งแต่เริ่มใช้เซรั่มที่หมอรีวิว หมอรีวิวมาเป็นปีแล้วนะคะ ตั้งแต่โควิดปีที่แล้วนะคะ ยันมาโควิดปีนี้อีกรอบนะคะ ก็รีวิวเซรั่ม ทาเซรั่ม ใช้เครื่องนะคะ ใช้ตลอดจนหน้ามันใสขึ้น แล้วมันก็ใสขึ้นจริงๆ แล้วมันก็ดูเด็กลง คนไข้ที่เจอหมอทุกคนทักหมดเลย คนไข้ที่เป็นคนไข้ประจำก็เห็นว่าหมอเปลี่ยนแปลงไป คุณมากกี้ก็ใช้เป็นเซรั่มก่อน ยังไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้นะคะเห็นไหมคะว่าพอหลังจากที่เราทำไปแล้วอะค่ะ ผิวมันก็จะได้ ตัวเครื่องตัวนี้ค่ะ มันก็จะผลักวิตามินเข้าผิวในชั้นลึก พร้อมกับยกกระชับไปด้วยในคราวเดียวกัน คนไข้ก็จะได้สองเรื่องพร้อมกันนะคะ ก็คือได้ผลักวิตามินเข้า แล้วก็ได้ในเรื่องของ อ่า พอเสร็จแล้วเราก็กด stop ค่ะ ด้านอุ่นจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะใช้เราก็กด start จะเขียนว่า warm นะคะ พอเราใช้เสร็จแล้วนะคะ ผิวก็จะกระชับ firm สวยขึ้น แล้วก็ได้รูปหน้าที่ดีขึ้น แล้วก็กดปิด แค่นั้นเอง เห็นไหมคะว่าใช้ง่ายมากนะคะ หลังจากเรารีวิวเซรั่มเสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าหน้าเราก็ใสขึ้นแล้ว คุณหมอคะ ถ้าใช้เซรั่มแล้วครีมอื่น แต่ไม่ใช้เครื่องได้สิจ๊ะ เพราะว่าปกติอะค่ะ ตัวเซรั่มนะคะ เราก็ใช้ทาทุกวันได้เลยนะคะ เราไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้นะคะ คุณนัทจ๋าใช้แบบที่หมอทำเลย ทำเสร็จไปแล้วเราก็ใช้เครื่องวางผลักวิตามินเข้าผิว ตอนนี้หน้าหมอเย็นฉ่ำสดชื่นเวอร์นะคะ เห็นไหมคะ ทำแล้วดีขึ้นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวไม่เรียบเนียนนะคะ ก็ใช้เซรั่มก่อน เซรั่มตัวนี้ ห้าร้อย บาทช่วยได้เลยนะคะ ใครที่งบน้อยใช้ตัวนี้ได้ ใครที่งบเยอะขึ้นมาซื้อเป็นเซตได้เลยนะคะ เรามีเป็นเซต หรือจะซื้อลองไปใช้สองตัวก่อนนะคะ สองตัวจะแนะนำสองตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้หน้าขาวใสขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบเนียน แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนะคะ เห็นไหมคะว่า option เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าใครงบเยอะหน่อยนะคะ ห้าตัว เซรั่มเป็นเซตห้าตัว คนไข้จะได้ฟรีนะคะ หนึ่งตัว ปกตินะคะ ห้าตัวมัน สองพันห้าร้อย ลดให้อีก ห้าร้อย เหลือ สองพัน บาท ได้ ห้าตัวครบสูตรเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้ ห้าตัวครบสูตรเลย ตกไปตัวนะคะ นี่นะคะ เยอะนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาปรับรูปหน้า มีปัญหาเรื่องของการจัดโครงหน้านะคะ ก็แวะมาเจอหมอได้เลยนะคะ เราก็จะมีโปรแกรมปรับแต่งโครงหน้า แล้วก็จัดโครงหน้าให้ดูเข้ารูปดูสวยขึ้น ใครที่ไม่เคยร้อยไหมนะคะ ต้องลองมาร้อยไหมแบบที่เห็นผลทันที หน้าสวยขึ้น หน้าไม่ตอบ ได้โครงหน้าที่ดีขึ้น เฟิร์มกระชับสวยขึ้น ไม่ต้องพักฟื้นมีที่นี่นะคะ วันนี้ก็มีคนไข้มาทำเสร็จแล้วก็พรุ่งนี้ไปออกงาน ไม่บวมเลย ไม่มีรอยช้ำด้วยนะคะ confirm นะคะว่าไม่บวมไม่ช้ำแน่นอนนะคะ ทำแล้วสวยเห็นผลทันที ไม่เจ็บไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนคุณสู่โยโย่นะคะ ใช้แค่เซรั่มของหมอก็สวยแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้นะคะ แค่นี้คนไข้ก็ดูสวยดูเด็กลงแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้เซรั่มของหมอ confirm เพราะว่าหลังจากที่หมอใช้นะคะ ก็มีแต่คนไข้ทักว่าดีขึ้นนะคะ ไม่รวมกับที่ฉีดหน้านะคะ เพราะว่าเซรั่มเกี่ยวข้องกับผิวนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วดีมาก แต่ถ้าใครมีปัญหานะคะ ผิวหน้าหยาบกร้านมาก รูขุมขนกว้างมากนะคะ หรือว่ามีปัญหาอื่นเกี่ยวกับผิวอีก เราสามารถมาฉีดนาโนลิฟต์ค่ะ ตัวนาโนลิฟต์เนี่ยด้วยนวัตกรรมของมันเนี่ยจะเป็นโมเลกุลของไหม พี ซี แอล แบบนาโนโมเลกุล มันจะเข้าไปจัดเรียง เขาเรียกว่าจัดเรียงคอลลาเจนให้เราใหม่ ผิวหน้าเราก็จะดูเด็กลงนะคะ แล้วก็รูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็ฝ้ากระจางด้วย แต่ถ้าใครมีงบจำกัดนะคะ แนะนำฉีดหน้าใสด้วยโปรแกรม Placenta Switch ของเราค่ะ ยี่สิบ เข็มแค่ ห้าพัน บาทนะคะ เห็นไหมคะว่ามีราคาพิเศษเยอะเลยนะคะ หรือจะมาฉีดเป็นเข็มก็ได้นะคะ สองเข็มแค่พันเดียวนะคะ ก็คือเข็มละ ห้าร้อย บาทนะคะ แวะเข้ามาฉีดได้ แต่ถ้าใครมีงบเยอะหน่อยก็ฉีดเมโซไอคอลลาเจนค่ะ ตัวนั้นเข็มละพันเท่านั้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรามาทำสวยก่อนนอนกันแล้ว อันนี้ครีมที่หมอทายังไม่จบนะ เดี๋ยวหมอต้องทาเพิ่มอีก <laughs> ทาเยอะนะคะ พอกเลยค่ะ เรียกว่าพอก พอกทุกวันก่อนนอน พรุ่งนี้นะคะ ใครที่สะดวกนะคะ ที่สยามสแควร์นะคะ ก็ไปเจอหมอนะคะ ร้านเราอยู่ริมถนนใหญ่นะคะ เห็นง่ายนะคะ ทานง่าย เวลาคนไข้ใช้ครีมหลายๆตัวคนไข้ก็เขาเรียกว่าบีบลงฝ่ามือ ทาทีเดียวได้เลยนะคะ ก็ เพราะว่าครีมเราเยอะใช่ไหม เราทากันทีหลายตัว บางทีเนี่ยเราจัดเรียงตัวกันไม่ถูกเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาครีมทุกตัวบีบใส่ฝ่ามือ นวด warm เขาเรียกว่า warm ครีมนะคะ เรา warm เสร็จปุ๊บ เราก็ฟื้บฟื้บฟื้บแบบที่หมอทำได้เลย เห็นไหมคะว่าสวยไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ตัววิตามินที่เราใช้บำรุงมันก็ช่วยให้เราหน้าใสขึ้น แล้วก็ถ้าอยากมีกรอบหน้าชัดๆนะคะ คนไข้ก็เข้ามาเจอหมอได้ เราสามารถมาจัดกรอบหน้าได้นะคะ เห็นไหมคะ ใครมีร่องแก้มลึกก็มาฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มได้นะคะ ฉีดแล้วหมอก็ชอบแถมฉีดยกมุมปากให้ไปด้วย เวลาที่มาฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก คนไข้จะได้แถมฉีดยกมุมปากไปเลยอัตโนมัตินะคะ เวลามาทำที่นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าฉีดให้สวยไปเลย คนไข้มาฉีดฟิลเลอร์ขมับ นอกจากจะได้ขมับกลับบ้านไปแล้ว ได้ lifting ไปด้วย ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคยกหน้าโดยการใช้ฟิลเลอร์ เห็นไหมคะว่า advance เทคนิคเรามาครบนะคะ แล้วก็ ที่อทิตาคลินิกของหมอเนี่ย หมอทำงานมาด้านนี้ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ได้รับรางวัลเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีของบริษัท Allergan นะคะ แล้วก็ของ Restylane ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำของการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เพื่อนๆที่ฉีดฟิลเลอร์ทุกคนต้องรู้จัก Restylane Juvederm นะคะ แล้วก็ Allergan นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ ก็ Good night ทุกคนนะคะ ฝันดีนะคะ ก็มาเจอหมอได้นะคะ ใครที่ต้องการเข้ามาปรึกษานัดคิวนะคะ ก็แวะเข้ามาได้ ส่วนใครที่สนใจจองโปรโมชั่น ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ก็โปรฟิลเลอร์ สามซีซีหมื่นเดียวนะคะ Neuramis ราคาพิเศษตอนนี้ลดให้เหลือ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีคนถามขมับนะคะ ขมับก็ฉีด หนึ่งถึงสอง ซีซีก่อนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมันมีความยุบความบุบไปขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ Neuramis เรามีโปรโมชั่น Juvederm เราก็มีโปรโมชั่น เรามีโปรโมชั่นทุกตัวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวหมอลาไปก่อนแล้ว พรุ่งนี้เราเจอกันนะคะที่สยามสแควร์ ส่วนใครที่อยากจองโปรโมชั่น ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร จองโปรแค่พันเดียวก่อน เดี๋ยวหมอเลือกแพ็กเกจให้ แล้วก็ได้รับของแถมเป็นสเต็มเซลล์สองเข็มนะคะ วันนี้ฝันดีนะคะ